สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ บ่าย 2 10 นาทีทางสวีเดนเนาะค่ะ วันที่ 29 เดือนมิถุนาค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวสวยนำกัน ข้าวสวย หน้าที่นี้บ่ได้หมายความว่าข้าวสวยกินสวยงามนะจ๊ะ ข้าวสวยคือข้าวบ่ายนะจ๊ะพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮาว่าเขาเอิ้นว่าข้าวสวยเนาะจ้ะ ถ้ากินก่อนเที่ยงเพิ่นก็ว่าข้าวงายจ้ะ ข้าวสวย ข้าวเหนียวก็สิแม่นได้กินตอนแลงจ้ะมื้อนี้ มีข้าวสวยแล้วก็มีอ่อมหมูจ้ะ อ่อมหมูใส่ลูกโดด แล้วก็ใส่ผักไส่ ใส่เห็ดไอ้คันทาเรนที่เก็บมาไว้กำหนึ่งมันนั่นล่ะจ้ะ แจ่วบองจ้ะ แจ่วบองน้องลำไยเพิ่นแซ่บแซ่บพี่น้อง สั่งเอามาแต่เมืองไทยเนาะจ้ะ ใกล้สิหมดละ สิมาใหม่อีกละจ้ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ บ่ได้โปรโมทให้เพิ่นนะจ้ะ แต่ว่าแซ่บเฮาก็ว่าแซ่บ madam Noi ตั๋วบ่เป็น อร่อยจริงจึงต้องบอกต่อนะคะ ผักลวกก็มีหน่อไม้จ้า หน่อไม้ลวก หน่อไม้ลวก หน่อไม้ซื้อมาจากร้านไทยแล้วเฮาก็เอามาลวกน้ำเดือดๆอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ อิหยังล่ะ ออกไป อันนี้ก็ผักกวางตุ้งที่ไปเก็บมามื้อวานจ้ะ ลวกใส่กันกับผักไส่ ผักบุ้ง เพิ่น ตอนลวกเพิ่นเลยพันกันแบบนี้เลยพี่น้อง หัว madam Noi สีสิบ่เห็นนะจ๊ะ ปิดบัง ปิดบังฮอยตีนกาอยู่หน้าผาก ปิดบังความชั่วร้ายจ้ะ สิมีผักไส่ ยอดผักไส่อ่อนๆจ้ะ ได้มาซื้อ ได้มาจากสวนไอ้น้องคนไทยเพิ่นอยู่บ่ไกลกันหรอกจ้ะ ผักไส่ ยอดผักกวางตุ้ง หรือว่าผักกวางตุ้งฝรั่ง ผักบุ้ง ลวกใส่กันเลยจ้ะ จ้ะ อันนี้สิเป็นนึ่งปลาจ้ะ อบปลา ปลาอบ ปลาลิ้นหมา ปลาทะเลสดๆ อบใส่กับเห็ดแชมปิญองแล้วก็ <coughs> นี่จ้ะ สิออกมาแบบนี้ รสดี ใส่แต่รสดีกับเกลือจ้ะ กับใบผักอีตู่ ใบแมงลักบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง ให้มาดามน้อยสิเว้าอีกเทื่อหนึ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง อันสิเฮ็ดคลิปนี้มันสวัสดีอีกเทื่อจ้ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก็ขอมาดามน้อยสีก็ขอขอบคุณหลายๆจ้า ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ ติชมได้เด้อจ้า เพราะว่าเฮาข่อยรับฟังหมดคำติชม เพราะว่าเฮาบ่มีไผเฮ็ดได้ดี100% ดอกเนาะจ้ะ มีไผเฮ็ดได้ดี 100% แล้วก็หมู่เพิ่นบอกเพิ่นเตือนมา เฮาก็ต้องฟัง เฮาก็หัดเฮ็ดเฮียนรู้เจ้าของไป ข่อยคือสิเฮียนรู้อีกโดนอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าข่อยบ่ได้มานั่งเฮ็ดแต่คลิปนะนะจ้ะพี่น้องจ๋า ข่อยเฮ็ดงานเต็มเวลาจ้ะ ข่อยเฮ็ดงานเต็มเวลา ถ้าบ้านเฮาทั้งภาษาไทยก็ว่าเฮ็ดงานเต็มเวลา ถ้าภาษาสวีเดนก็ว่าเฮ็ดงาน heltid เนาะจ้ะ ภาษา svenska heltid คือ 100% จ้ะ อาทิตย์หนึ่งต้องให้ได้ 37 ชั่วโมงนะจ๊ะพี่น้อง 37 ชั่วโมง แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็บ่ได้เฮ็ดทุกเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เว้น แต่ว่าเฮาสิได้ค่าล่วงเวลา ค่าล่วงเวลา แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพิ่นสิได้ดีนะจ๊ะ เฮาพนักงาน หรือว่าพนักงานทุกคนต้องที่เป็นพนักงานที่บรรจุแล้วประจำนะ ก็ได้ท่อกันจ้ะ ได้ท่อเฉลี่ยออกแล้วสิได้เฮ็ดอาทิตย์เว้นอาทิตย์ท่อกัน บ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบไผ นอกจากผู้เพิ่นสิเฮ็ดน้อยกว่าเฮา คือมี 95% ก็มี 90% 85% 75% 50% บ่ค่อยมีจ้ะพี่น้องจ้ะ มาดามน้อยสิอยากสิบอกว่า เฮ็ดคลิปนี่มันบ่ง่ายเนาะพี่น้อง อุ้ย กว่าคลิปสิออกมา โอ้ แนวกินจนแมงวันตอมแล้วตอมอีก เข้าลมแล้วเข้าลมอีกจ้ะพี่น้อง ลางเทื่อเอาแนวกินมาวางไว้ กำลังสิถ่ายคลิปนี่ มาแล้วมาล่ะ บ่มีลูกน้อยก็พ่อบ้านน่ะ พอเฮาสิถ่ายคลิปเพิ่นสิมาเลยเด้พี่น้องเอ้ย อันแนวกินฮ้อนๆ จนเย็นหมด กว่าสิอธิบายบัดนี้ คนละภาษา ผู้หนึ่งภาษาอันหนึ่ง ผู้หนึ่งภาษาหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้า อัน madam Noi สีก็ขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้เด้อจ้า อันผู้ที่มารับชม มาติดตาม อันผู้ใดมาที่ madam Noi สีบ่ทันได้เข้าไปหากะสิไปหาได้อจ้าเด้อ สิไปหาแน่นอนจ้า ไปช้าแน่กะอย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ จ้า มากินเลยจ้าที่นี่ แป๊บ